สวัสดีครับพบกับพี่ปุ้ย PeterGBS นะครับที่ Channel PeterGBS สำหรับคลิปนี้นะครับน้องๆชอบใจมากสำหรับลายหมอลำคราวที่แล้วนะครับทีนี้พี่ปุ้ยก็เลยคิดว่า จะมาต่อยอดให้สักนิดหนึ่งนะครับในสเกล Pentatonic Minor เหมือนเดิมนะครับพี่ปุ้ยก็เลย ไปเจอ Backing Track ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่จะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างหลังจากที่น้องๆได้ดูคลิปพี่ปุ้ยสอนแล้วก็ฝึกการเล่นแล้วน้องๆสามารถที่จะไปแจมกับ Backing Track ได้ นะครับแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาเล่นให้เข้าใจแล้วก็รู้ที่มาที่ไปว่าพี่ปุ้ยเล่นโน้ตอะไรบ้างแล้วก็มีทำนองที่คุ้นหูนะครับมันชื่อเพลงทำนองว่าไทดำรำพันนะครับในคีย์ A minor ทีนี้วิธีการก็คืออ่ะกีตาร์ตัวนี้พี่ปุ้ยตั้งเป็น E standard นะครับสายหนึ่งเสียง E อ่าสายสองเสียง B สายสามเสียง G สายสี่เสียง D สายห้าเสียง A สายหกเสียง E อ่า ก็คือเป็น E standard มาตรฐานเลยนะครับทีนี้อยู่ในคีย์ A minor อ่า ทีนี้เรามาดู A minor pentatonic โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าพี่ปุ้ยเล่นอะไรนะครับหลังจากที่เราตั้งสายกันแล้ว อ่าเพลงนี้มันก็จะมีเมโลดี้อยู่ในทำนอง A minor pentatonic นะครับ อ่าก็คือซุ้มเสียงอยู่ในนี้ อ่าทีนี้โน้ตตัวแรก ทีนี้มันจะมีโน้ตที่เพิ่มมา อ่าโน้ตสายสายสูงเพิ่มมาประมาณนี้นะครับ อ่าทำนองหลักๆเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ นะครับอาจจะเราอาจจะมีการย้ำมีการอะไรก็ได้แต่ทำนองหลักมันจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เล่นประมาณนี้ เนี่ยทำนองมันมีอยู่เท่านี้นะครับแต่ที่เหลือมันก็คือลูกเล่นการสะบัด การสะบัด pick การเล่น hammer on pull off อ่าอ่าหลักๆโน้ตหลักๆเลยพี่ปุ้ยเล่นตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะวนอยู่ที่สามสายล่างนะครับก็คือ เห็นไหมครับ C A A อ่าแล้วก็ G A C A G E D E G อ่าเห็นไหมมันจะวนมันจะอยู่ในบล็อกของ pentatonic สามสายล่างเลย อ่าลูกนี้ก็คือพี่ปุ้ยเล่น A G G G อ่าลาซอนซอนซอน ต่อมา เลเลเลนะครับสายสามช่องเจ็ดเสียงดี อ่านี่มีขึ้นมาสายสี่ด้วย อ่าลูกนี้นะครับมันจะมี G D E D C A อ่า มือใหม่อาจจะสับสนนิดนึงนะครับค่อยๆเล่นตามเสียง อ่า อาจจะมีการเสริม อ่าโดเรมีเลโดลาก็คือ C D E D C A ต่อมา C C C นะครับโดโดโด นะครับ C C C D E โดโดโด เลโดเลมีอ่ามันจะมีโน้ตตัว C ตัว D ตัว E นะครับสายสามกับสายสอง แล้วก็มาเล่น G E G A นะครับซอนมีซอนลา อาจจะรับ อ่าซอนมีซอนลาซอนลา ต่อมา อ่า C A C D อาจจะมีการสะบัดปิก แล้วก็ E D C A G C อ่ามีแค่นี้นะครับวนไปวนมาอาจจะมี อ่าอาจจะมีการสะบัด pick เพิ่มแล้วก็มีการย้ำโน้ตย้ำไปย้ำมา เพราะฉะนั้นทำนองหลักให้ฟังให้มันลองจินตนาการให้มันติดหูก่อนฟังไปฟังมาก่อนอาจจะย้อนไปฟังต้นคลิป สัก รอบสองรอบนะครับแล้วก็ลองไปแจมกับตัว backing track ดูได้หลังจากที่เราศึกษาไปแล้วส่วนการเล่นเนี่ยน้องๆจะสังเกตว่ามันยังวนเวียนอยู่ใน A minor pentatonic นะครับ A minor pentatonic ก็คือ บล็อกที่พี่ปุ้ยนำเสนอไปเมื่อคราวที่แล้วที่เป็นลายหมอลำเพราะฉะนั้นลายหมอลำเนี่ย บางทีมันจะมีเพลงบางเพลงที่เขาหยิบมา อ่าพวกเพลงบัวตูมบัวบานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทุกทุกตัวเนี่ยถ้าเราสามารถเรียบเรียงให้มันสามารถเล่นในบล็อกพวกนี้ได้เราก็จะเห็นถึงความสัมพันธ์ของการเคลื่อนนิ้ว เพราะฉะนั้นโน้ตห้าตัวนี้มันสร้างสรรค์ทำนองได้เพลงเป็นพี่ปุ้ยว่าเป็นร้อยๆเพลงแล้วก็เดี๋ยวพี่ปุ้ยจะจะนำเสนอเพลงอื่นอาจจะยากบ้าง อ่าง่ายบ้างนะสลับกันไปเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนตามเก็บความรู้เรื่องนี้ด้วยแล้วก็เราจะได้รู้ถึง pattern ของ Pentatonic Minor ขยายซึ่งมันจะนำไปสู่ดนตรีดนตรีแขนงอื่นอย่างเช่นดนตรีบลูดนตรีแจ๊สในอนาคตด้วย อ่าก็อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับทำนองของไทดำรำพันนะครับสำหรับใครที่ชอบใจคลิปนี้อยากเป็นกำลังใจให้พี่ปุ้ยทำซีรีส์นี้ต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์ขอบคุณไว้ข้างล่างนะครับ อ่าแล้วก็ใครที่เป็นครั้งแรกนะครับ อ่าสามารถที่จะกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่ไม่พลาดนะครับคลิปดีๆในในช่องของพี่ปุ้ยส่วนใครที่อยากเป็น supporter นะครับสามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกได้เดือนละสามสิบห้าบาทก็จะเข้าถึง Exclusive Content ที่เฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่จะเข้าถึงได้นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ต้องลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนสนุกและมีความสุขกับการเล่นกีตาร์ทุกวันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ